และความจริงช่วงนี้นะคะ ติดตามความคืบหน้าคดีฆ่าเผานั่งยางที่บ้านผือจังหวัดอุดรธานีค่ะ เป็นข่าวดังเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมานะคะ ทีมล่าความจริงได้พบตัวพยานปากเอกของคดีนี้ก็คือลุงดาราค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ลุงดาราเองก็ต้องหลบหนีซ่อนๆอยู่ในป่านานนับปีค่ะคุณสุภวรรณ
ใช่ค่ะ นี่เป็นคดีใหญ่ที่สังคมก็กำลังจับจ้องนะคะ แม้ว่าเหตุการณ์นี้จะผ่านมากว่า 1 ปีแล้ว แต่ว่าชีวิตของลุงดาราคนนี้ยังคงอยู่ในเงามืดค่ะ เพราะว่าต้องทิ้งครอบครัวแล้วก็หนีไปอยู่ในป่าแบบหลบๆซ่อนๆ เร็วๆนี้ก็มีข่าวด้วยนะคะว่า DSI อาจจะไม่ขยายเวลาเรื่องของการคุ้มครองพยานของลุงดาราอีกแล้ว ชีวิตจากนี้ของลุงดาราจะเป็นอย่างไร กับการที่เป็นพยานปากเอกในคดีสำคัญคดีเผานั่งยาง ติดตามรายงานกับคุณอนุรักษ์เพ็ญสวัสดิ์ค่ะ
วินาทีที่พบหน้ากันครั้งแรกในรอบ1 ปี ระหว่างลุงดารา พาไสย์พยานปากสำคัญในคดีเผานั่งยางในพื้นที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีและลูกสาวคนเล็ก สร้างความสะเทือนใจให้กับผู้พบเห็นและทีมล่าความจริงเพราะพ่อของเธอต้องตกอยู่ในชะตากรรมลำบากกินนอนอยู่ในป่ามานานและแทบจะไม่ได้เจอหน้าครอบครัวตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ขึ้น เด็กสาววัย 17 ปีรายนี้เล่าว่าหลังจากที่พ่อของเธอต้องเข้าไปพัวพันกับคดีฆ่าเผานั่งยางชีวิตความเป็นอยู่ของเธอต้องเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงจากที่เคยพบหน้าพ่อทุกวันคอยพูดคุยถามไถ่เรื่องการเรียนแต่ตอนนี้เธอแทบจะไม่ได้พบหน้าพ่อเลย มีเพียงแต่เสียงตามสายจากโทรศัพท์ที่ได้ยินเสียงพ่อจากปลายสายซึ่งจะโทรมาหาเป็นบางเวลา และสิ่งที่เธอทำได้นั่นก็คือรอคอยให้พ่อของเธอโทรมาหาเพื่อที่จะได้บอกว่ารักพ่อ
ระยะเวลาที่ไม่ได้เจอเราอยากบอกอะไรพ่อไหม
ก็ อยากให้พ่อกลับมาอยู่บ้าน อยากดูแลพ่อ อยากบอกว่ารักพ่ออยากให้พ่อกลับมาอยู่ด้วย
ชีวิตเราเปลี่ยนไหมครับ
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนไปมากเลย จากที่เคยมีพ่อถามว่าเป็นไงเรียนเป็นยังไงบ้างก็ไม่มีค่ะ
เด็กสาวยังเล่าทั้งน้ำตาอีกว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่ภาครัฐที่ทำกับพ่อของเธอทำให้ความฝันในวัยเด็กของเธอต้องสูญสิ้นลงนั่นคือการรับราชการตำรวจเพราะสร้างแผลเป็นในใจที่ยากจะลบเลือนได้
ก็คือตำรวจเป็นความฝันของหนูหนูอยากเป็นตำรวจก็ มันมีผลกระทบต่อความรู้สึกเสียความรู้สึกแล้วก็ มันเป็นอาชีพที่ใฝ่ฝันมันเป็นผลกระทบ มันทำให้ ไม่อยากเป็นเลยนะจ๊ะ แต่ก็ไม่ได้รวมทั้งหมดเพราะว่ามันมีแค่บางส่วน
ขณะที่น้องสาวของลุงดาราแม้จะดีใจที่ได้พบหน้าพี่ชายเป็นครั้งแรกและการคุ้มครองพยานของเจ้าหน้าที่ทำให้รู้สึกปลอดภัยขึ้น แต่ก็ยังเป็นห่วงความเป็นอยู่ของพี่ชายในอนาคตเพราะคดีนี้ยังไม่สามารถนำตัวคนร้ายมารับโทษได้ทั้งหมด
เชื่อว่าคดีนี้จะสิ้นสุด หาคนร้ายรับผิดชอบทุกอย่างได้ไหมตามกระบวนการยุติธรรม
ก็คือเบิ่งจังหนึ่งก็คือสิได้เบิ่งจังหนึ่งก็สิบ่ได้แนวก็บ่รู้จักปานใดแด้นะ แม่คือว่าจั่งซี้ แต่ว่าก็คือมั่นใจนำเพิ่นเพราะว่าเพิ่นไปอยู่ในลักษณะนั้นแล้วก็คือสิได้อยู่แม่คิดว่าจั่งซี้เดี๋ยวนี้แต่กี้แม่ว่ามืดปึ๊บแปดด้าน
ลุงดาราบอกกับทีมล่าความจริงว่าแม้จะเข้าโปรแกรมการคุ้มครองพยานของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI แล้วก็ตามแต่ก็ยังไม่สามารถไว้ใจความปลอดภัยในชีวิตตัวเองได้หากยังจับกลุ่มคนร้ายได้ไม่หมด ได้แต่เพียงหวังเล็กๆว่าวันหนึ่งจะได้กลับมาอยู่พร้อมหน้ากันแบบครบครอบครัวเสียที
ลุงยังเชื่อถือในกระบวนการยุติธรรมนี้อยู่ไหม
ตัวนั้นผมบ่คือมันนานปานนี้แล้วผมก็บ่เชื่อถือว่านั่นแต่ว่าตำรวจที่อยู่กับผมนี่ ระหว่างสองคนตำรวจดีไอกับผมนี่ผมไว้ใจได้ ขั้นถ้ามันเป็นคดีพิเศษผมก็ดีใจแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ต้องว่าคือ DSI ลงบ่ยังบ่ได้ลงมาตรวจบ่ได้ลงมาสอบอิหยังเฮา มันก็สิเป็นไปบ่ได้เพิ่นก็ต้องเบิ่งซะก่อน
หลายคดีร้ายแรงที่เกิดขึ้นจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐและชาวบ้านซึ่งนำไปสู่การอุ้มฆ่าอุ้มหายบทสรุปของเรื่องมักจะเงียบหายเข้ากลีบเมฆแทบทุกคดี และที่พึ่งสุดท้ายนั่นก็คือ ร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการบังคับบุคคลให้สูญหายที่อยู่ในขั้นส่งให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติพิจารณาแต่เนื้อหาอาจไม่เป็นไปตามอนุสัญญาที่สากลใช้กันซึ่งหลายฝ่ายกำลังกังวลว่าอาจถูกปรับแก้จนต่ำกว่ามาตรฐานสากล
ทั้งเรื่องของการซ้อมทรมานก็ดีเรื่องคนหายก็ดีเนี่ยมันมีหลักกฎหมายใหญ่ที่ต่างประเทศเขาใช้อยู่งั้นกฎหมายบ้านเรานะครับมันต้องสอดคล้องกับเรื่องเหล่านี้ถ้าเราออกมาเป็นอีกแบบหนึ่งเนี่ยมันก็ทำให้การคุ้มครองในสองเรื่องนี้ไม่ตรงไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมายแล้วก็หวังว่าทางคณะกรรมการกฤษฎีกานะครับและก็ทางสนชเนี่ยซึ่งจะพิจารณาเรื่องนี้ต่อไปเนี่ยจะต้องเอาหลักนะครับในอนุสัญญาระหว่างประเทศเนี่ยเอามาใช้ให้ครบถ้วนครับ
งานนี้คงต้องวัดใจผู้มีอำนาจว่าจะจริงใจกับประเด็นอุ้มฆ่าอุ้มหายในสังคมไทยแค่ไหนหรือสุดท้ายก็แค่ลูบหน้าปะจมูกเหมือนเคย ณรงค์กรสุบงกฎณัฐพงษ์ไคร่นุ่นพาถ่ายภาพอนุรักษ์เพ็ญสวัสดิ์ทีมล่าความจริง NOW26 รายงาน
ค่ะความหวังของผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของคดีที่เกี่ยวกับอุ้มฆ่านะคะก็คงอยู่ที่พรบอุ้มฆ่าอุ้มหายค่ะซึ่งถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่นะคะต้องรอดูว่าภาครัฐจะจริงจังกับการแก้ปัญหานี้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
ค่ะ